ภูมิใจชอบกินขนมอะไรภูมิใจชอบกินขนมอะไร
ผมเหรอครับกล้วยฉาบครับ
กล้วยฉาบ
เขามีกล้วยฉาบโดนเปี๊ยะอยู่นะ
กล้วยอะไรนะ
เขาขายกล้วยฉาบโดนเปี๊ยะก็คือขายขนมเปี๊ยะด้วยกล้วยฉาบด้วย
อ๋อเหรอ
แต่ที่เขาไม่เขาไม่เคยเปิดออเดอร์ไม่ว่าง
ก็คุณงานแน่นกันอยู่แล้วอะเนาะอ่ะตอนนี้ขอเชิญผู้โชคดีฮะ
เออ ครับ
ขอเชิญไม่เป็นไรขอเชิญผู้โชคดีเลยก็ได้ครับ
มาเลยครับ
ทีนี้ผู้โชคดีจะได้ดูด้วยว่าเขาเล่นกันแบบไหนเนาะ
ครับ
อ่ะเชิญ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 ทางนี้ครับเชิญทางนี้เชิญทางนี้เชิญทางนี้ เล่นให้ดูหน่อย ให้เลือกว่าใครจะเป็นคนปิดตาใครจะเป็นคนป้อนสองคนนี้
ปิดยากใส่วิก ปิดได้หน่อย
ออฟโรดปิดตา
เออ
แล้วออฟโรดต้องทายว่าขนมที่ต้าอู่ป้อนคือขนมอะไร
ไอ้นี้คือกินได้ใช่ไหมพี่ตั้ม
ขนมกินได้จริงครับ
กินได้จริงนะโอเค
กินได้จริง
กินได้จริง
ถ้ากินได้ไม่จริงอ่ะเดี๋ยวแฟนคลับเขาก็โห่พี่เองแหละ เขารักเธอจะตายไม่ต้องห่วง เราอย่าแกล้งน้องนะ
อ้าว
ติดอ่ะอู่ก็ติดให้ให้ภูมิเออติดให้ภูมิใจหน่อยสิเราก็หันคอให้เขาเหมือนใส่สร้อยอ่ะเขา หันหลังไง เช็คดิเช็คดิกี่นิ้วเห็นหรือเปล่า อู นี่เอ้ย เอาไม่ดิอ่ะเฮ้ยเอาไม่ดิเขาถ่ายวิดีโอกันไม่ทัน
เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
อ่ะถ่ายถ่ายใหม่สิกี่นิ้ว
อ่ะอันนี้กี่นิ้ว
สามนิ้ว
ถูก
ใช่ไหมทุกคน เฮ้ยเก่งว่ะสุดยอด
เฮ้ย จริงเหรอ
จริง
โถนี่ก็เชื่อคนง่ายแล้วป้อนขนมเลยดีกว่า
ได้ครับ
มาดูกันนะฮะว่าออฟโรดจะทายถูกไหม ต้าอูป้อนขนมห้ามมีพายกระซิบนะห้ามกระซิบนะครับ อ่าโชว์ให้ทุกคนเห็นก่อนว่าคือขนมอะไรนี่นะ นี่นะแต่แววดูก็ไม่น่ายากว่ะป้อนเลย ขนมอะไร รสอะไรเออ อ่ะกินป้อนตอนนี้เราเคี้ยวสนุกกว่าคนเล่นอีก
หิว
หิวเอาล่ะ
ครับ
ถ้าตอนนี้ทุกคนเคี้ยวหมดแล้วเปิดตาได้ครับเปิดตาเลยเฮ้ยปิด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  ว้า โอเคเรียบร้อย โอเค มา ดูฝั่งออฟโรดจะมั่นใจ ฝั่งออฟโรด มั่นใจใช่ไหม
ผมว่าทีมผมก็ตอบได้แน่นอน
อ่ะ
ยังไง
คุณพี่ ไม่รู้ไม่เหมือน ไม่มีอะไรเหมือนกันเลยผมใบ้ให้อย่างนี้ คุณพี่ทานอะไรเข้าไป อะไรนะ เวเฟอร์ เวเฟอร์รส ก็มันหวานอ่ะมันมันมันหวานใช่คุณพี่ก็ถูก ขนมเวเฟอร์เหรอรสสตรอเบอรี่ เป็นคำตอบที่ เป็นคำตอบที่ ผิดครับ
นี่
สิ่งที่คุณพี่ทานเข้าไปนั่นคือ มาการองครับ
มาการองครับ
โอ้ย แต่คุณพี่ไม่ใช่ คุณพี่คุณพี่ทานอะไรเข้าไปครับ เวเฟอร์ช็อกโกแลต ตาอูตาอูเฉลยทีว่าคุณพี่เขาทานอะไรเข้าไป
เอ่อขนมบิสกิตช็อกโกแลตสอดไส้ครีมสตรอเบอรี่ครับ พูดแบรนด์ไม่ได้อ่ะ
นั่นหมายความว่าทีมนี้ผิดทั้งทุกคน พร้อมยัง อันนี้เราเราบอกกฎกติกากันก่อนว่าในขณะที่เราดูซีรีส์ตอนแรกกัน รบกวนไม่ถ่ายภาพนะฮะไม่ถ่ายวิดีโอ ไม่ไลฟ์สดอันนี้รบกวนด้วยนะครับ
ครับ
โอเค
แต่ว่า ไปถ้าสมมุติว่าอยากแชร์ moment อะไรใน Twitter ใน ใน X พิมพ์แฮชแท็กเข้าไปได้ใน X
ครับ
X เออ
ใช่
ตอนนี้เขาเป็น X แล้วเนาะเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปดูรูปภาพดูคำคอมเมนต์ต่างๆจากที่นั่น
ใช่ครับ ใช่ครับครับ
นะครับอ่ะตอนนี้แหละเราจะได้ดูซีรีส์กันแล้วขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับซีรีส์รักไม่รู้ภาษา มาแล้
แล้วพวกเราดูที่ไหน
ว มากเนาะ เอาจริงนะ นั่งอยู่ตรงเนี้ยนั่งมองทุกคนอ่ะเหมือนนั่งรถไฟเหาะเลยอ่ะ ทุกคนรู้ตัวป่ะทุกคนแบบเว้ย บางคนร้องไห้เว้ย บางคนแบบร้องไห้แบบว่าฉันเห็นฉันเห็นแบบว่านั่งไม่รู้ว่าร้องไห้ด้วยความภาคภูมิใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะมันเกิดหลายโมเมนต์เนาะ สนุกเนาะ เรารับรู้ได้เลยว่าตอนแรกอ่ะเรารู้ถึงความปังแสดงว่าเยเก้จ้าเอ๋ดวงแม่นมากนะ เยเก้จ้าเอ๋ดวงคือแม่นมากนะ ถ้าสนุก ถ้ามันถ้าแบบว่าดีฟิน บอกต่อด้วยใน Twitter เรามีนัดเจอกันเพราะเราดูก่อนนี่ เดี๋ยวสามทุ่มสิบห้าคนคนอื่นจะได้ดูแล้วนะฝากนะพวกเราไปเจอกันใน Twitter นะขอเสียงดังๆอีกสักหนึ่งทีมา และขณะที่ผมดูอยู่ทุกคนรู้ป่ะไอเราก็นั่งมองเว้ยว่า เอ๊ะจังหวะเนี้ย คนดูเขากรีดจอนี้หรือเขากรีดจอนี้วะ นึกออกปะเอาจริง เธอดูจอไหนมากกว่ากันอะอะไรนะ บางคนจอล่าง เพราะบางคนต้องมีคิดอย่างนี้ว่า ฉันดูจอล่างไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจอบนก็กลับไปดูที่บ้าน ใคร ใครคิดอย่างนี้ ใครคิดอย่างนี้ขอเสียงหน่อย อ๋อ ฉลาดนะ จอล่างเขาทำไมกันบ้างอะจอล่างอันนี้มองไม่เห็นเลยอะคิดว่าเขาเกินเรื่องไหม เกินเนาะ เกินมากเนาะ แต่เชื่อไหมฮะอะไรนะอย่าแซวได้ไหมไม่ได้แซวเขาทำกันเอง เราเอาเรื่องจริงมาคุยกันถูกต้องไหมเออ คิดดูขนาดต่อหน้าเราเขายังทำกันขนาดนี้ เธอ คู่นี้เขาเป็นธรรมชาติเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วผมเคยเห็น เวลาเออเวลาเขาไปทำงานด้วยกันเขาก็จะมีการให้กำลังใจกันเขาจะใกล้ชิดกันมาก ไม่รู้เป็นอะไร ห่างกันไม่ได้คู่นี้เกาะกันตลอดถือว่าเป็น moment ที่น่ารัก อะไรนะ เอาไว้เล่าอื่น ๆ บ้าง เดี๋ยวงานอื่นไม่ได้เป็นพิธีกร เราต้องค่อยๆปล่อยเธอนึกออกปะถ้าเล่างานนี้หมดงานหน้าเป็นพิธีกรคนอื่นแล้วนะ ค่อยๆปล่อยไง อ่า ที่สุดแล้ววันนี้นะ ต้องบอกว่าขอบคุณทุกเสียงกรี๊ดขอบคุณทุกคนจริงนะที่ support ทั้งอ่าต้าอู่แล้วก็ออฟโรดแล้วก็ขอบขอบคุณอีกครั้งที่ support นักแสดงทุก ๆ ท่าน คือวันนี้เราเห็นน้องมาตั้งแต่อ่าทำการประกวด Last One The Last Icon โอ้โห ตอนนั้นนี่น้องๆก็ทั้งเต้นทั้งร้องหนักกันมามากนะวันนี้ แทบไม่น่าเชื่อเลยว่านี่คือผลงานการแสดงของเขาครั้งแรก ธรรมชาติมาก เล่นเก่งมาก ที่สุดแล้วอ่ะสิ่งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเขาไม่ได้กำลังใจที่ดีนั่นคือทุกๆคนขอเสียงให้ตัวเองหนึ่งครั้งครับผมขอบคุณนะฮะทางช่องวัน สามสิบเอ็ด รวมถึงทาง A-Time ด้วยนะฮะ แล้วก็ลูกค้าใจดีนะฮะ อย่าง ดี เซเว่น ชาหมักคอมบูชาที่ดีที่สุดนะครับขอเสียงนะฮะ สุดท้ายนี้พวกเธอที่ร้องไห้หรือพวกเธอที่สนุกกับซีรีส์อยู่ซับหน้าซับตาให้ดี เพราะอะไร เดี๋ยวเราจะให้นักแสดงมาเซลฟี่กับพวกเธอใช่ตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นแถวหน้าเนี่ยจะชัดเจนมากซับหน้าซับตาให้ดี แป้งมาค่ะ แป้ง แป้งมา เออ โอเคลำดับนี้ฮะ ขอเชิญครับ นักแสดงและทีมผู้ที่เราดูอะไม่มีเนาะมา กอดกันเหรอ มีคนฟ้องจับมือกันด้วย นั่งดูกันไม่ก็ไม่เบาเลยนะ จัด blocking เลยฮะ เดี๋ยวเราจะมีการเซลฟี่กันนะฮะตรงนี้เขาบอกสนุกมากเขากรี๊ดกันจนคอแตก